สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ พี เอส ประดับยนต์นะคะ พามาชมเป็นคันนี้นะคะ Hino Mega Series ห้าร้อย เจ โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรง ปั๊มสายนะคะ ห้าสูบค่ะ หัวตอนเดียว สีฟ้ามิ้นท์สวยๆเลย ราวไฟสามชั้นนะคะคันนี้ ยังโสดนะคะ ยังไม่มีเจ้าของ จะมีรถวิ่งเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าอู่จะติดถนนใหญ่เลยนะคะ เส้นชุมพลบุรีเมืองบัวนะคะ รถวิ่งไปวิ่งมา คันนี้ยังโสดนะคะ สีฟ้ามิ้นท์ หัวตอนเดียวปั๊มสาย พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาปั๊มสายมามาดูตัวจริงได้เลย รถพร้อมใช้งานนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหกเส้นแล้วนะคะ ยาง แปดจุดสองห้า ขอบ สิบหก ค่ะ ใส่ครอบน็อตล้อให้แล้วนะคะ สวยๆเลย ดูภายในฝั่งคนขับนะคะ พื้นเหยียบเป็น วี ไอ พี สีแดงนะคะ เบาะเป็น วี ไอ พี สีแดงได้สีเหลือง หุ้มเกียร์หุ้มพวงมาลัยให้เรียบร้อย แถมเป็นจอ Android เจ็ด นิ้วเลยนะคะลูกค้า แถมฟรีให้ไปเลย ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าอู่ พี เอส ประดับยนต์ อันนี้ด้านบนนะคะ สวยทุกคันนะคะ คัดมาเน้นๆเลยค่ะ รับประกัน สวยทุกคัน เบรกทิฟฟี่หม้ออลูมิเนียมนะคะ ท่อเอสเลดไทเทนะคะ คัสซีนอกสวยๆ สวยมากเลยคัสซีใหญ่ๆ ทางอู่รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายอันเกิดจากการใช้งานรับประกันให้สามเดือนเลยนะคะ กระบอกดำสี่ตันนะคะ กระบอกดำสี่ตัน คันนี้สเปคกระบะจะอยู่ที่สามเมตรหกสิบนะคะ เสาแปดสิบห้า ระแนงสองไม้ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นลาย ลายการ์ตูนทัสมาเนียนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผิดพลาดขออภัย <laughs> สวยๆเลย พร้อมใช้งาน แหนบเสริมให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ คัสซีสวยๆ ถังน้ำมันประมาณหนึ่งร้อยลิตรนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ทั้งสองลูกเลยนะคะ ใหม่แกะกล่องเลย มาดูฝั่งคนนั่งนะคะ ภายใน สวยๆ คัดเน้นๆ อันนี้พื้นด้านล่างนะคะ เป็นหัวตอนเดียวนะคะ เจ โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรง ห้าสูบสายนะคะ ยังโสด ช่องทางการออกรถมีสามช่องทางนะคะ เงินสด ไฟแนนซ์ ธกสนะคะ ราคาไม่ไม่ไม่แพงนะคะ คุยกันได้นะคะ ก็ต่อรองได้ โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติม ทักแชทแอดไลน์ได้เลย หรือลูกค้า ไม่อยากได้ราวไฟอย่างเงี้ย ก็เอาออกให้ได้นะคะ ราคาก็จะ drop ลงมาอีกนะคะ ราคาก็จะลดลงให้อีก อันนี้คือแต่งไว้เผื่อลูกค้าชอบ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ